ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ATM six Sky นะครับ ใน episode ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นกับ mod Astral Sorcery กันนะครับ มันจะเป็นไงบ้าง เราก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นผมขอหาคู่มือก่อนนะครับ ซึ่งคู่มือของไอ้เจ้าตัว ATM six Sky นะครับ มันจะอยู่เนี่ยครับ เป็นหนังสือรวมทุกคู่มือเลยนะครับ ที่มีอยู่ มันมีชื่อว่า Asahi Tome นะครับ นี่วิธีการ craft ก็คือเอา stick มาหนึ่งชิ้นนะครับ ในโต๊ะ craft เราจะได้ Asahi Tome นะครับ ซึ่ง Asahi Tome นะครับ มันจะรวมทุกหนังสือนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาอยู่ในหัวข้อนี้ครับ Astral Sorcery นะครับ ในหนังสือที่ชื่อว่า Astral Tome นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเอา sand มาครับ เอา sand นะครับ มาเสร็จปุ๊บ ผมจะเอาโต๊ะร่อนนะครับ นี่โต๊ะร่อน อันนี้คือแบบเออเดี๋ยวผมทุบออกมาให้ดูนะครับ ก็คือเป็น Oak Heavy Sieve ครับ แปะไว้ในน้ำนะครับ แล้วก็วาง Netherite Mesh ไว้นะครับ แล้วก็ร่อนนะครับ โอเค ผมจะร่อนส่วนหนึ่งนะครับ มันจะได้ item อะไรเหรอครับ ที่เราจะต้องจำเป็นก็คือเอ่อ aquamarine ครับ มันจะได้ aquamarine ซึ่งผมก็ร่อนไปแล้วนิดนึงนะครับ นี่ได้ aquamarine หกสิบ ชิ้นนะครับ ก็ร่อนแบบนั้นครับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นพวกเอ่อ netherite มันจะมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับหรือเปล่าเอามันก็เท่ากันนี่หว่า โอเคครับ ก็ใช้เอ่อ sand นะครับครับ compressed sand หรือ sand ปกติก็ได้ครับร่อนในตะแกรงไอที่ sieve มันอยู่ในน้ำแค่นี้แหละครับ ก็จะได้เอ่อ item ที่เป็นพวก water lock นะครับ โอเค ซึ่ง โอเค ผมก็ complete quest นะครับ ในหมวดหมวดหมู่ของ magical advance นะครับ นี่ complete เรียบร้อยก็คือให้หามาเฮ้ย aquamarine นะครับสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็กดเคลมได้เป็นหนังสือ Evaso เป็น Constellation Evaso ครับ แล้วเราก็ shift คลิกขวาที่ Astral Tome นะครับ เพื่อเปิดช่องเก็บของลับนะครับ แล้วก็ใส่ Evaso ไปนะครับ โอเค ต่อไปเขาให้ craft เอ่อ marble นะครับ ซึ่งวิธีการ craft marble ก็เออแล้วกันนะครับ craft marble นะครับ อันนี้สำหรับ mod ATM Sky เอ้ย ATM six Sky เท่านั้นนะครับ คือใช้ stone กับ bone meal นะครับ โอเค แล้วก็ craft มา โห craft ไว้ได้มาเลยต้องเยอะแยะหกสิบชิ้น เดี๋ยวผมเอา stone ไปเผาก่อนอ้าวผมไม่ได้สั่งให้มันจัดการเผา stone นะโอเค ไม่เป็นไร เราสั่ง craft แป๊บนึงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วนะครับ หรือ episode ก่อนหน้าก็กลับย้อนกลับไปดูได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเชื่อมโยงกันนะครับ โอเคอยู่ไหนเนาะ มันชื่อว่านี่ Elite Smelting นะครับ ผมเปลี่ยนจากเอ่อ Redstone Furnace นะครับให้เป็น Elite Smelting เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมได้อัปเกรดก็คือใส่ Crafter นะครับ tier สามไป สอง ชิ้นนะครับ เพื่อให้มันทำการอัดพวก piece ต่างๆนะครับ ให้เป็นบล็อกนะครับ ซึ่งเอ่อ การอัดบล็อกต่างๆครับที่เอ้ยไม่ใช่การอัด piece ต่างๆ ให้เป็นบล็อกนะครับ มันจะเป็นการประหยัดเนื้อที่อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็อ่ะ ใช้ประโยชน์ของไอ้เจ้าตัว connector นะครับของ mod xnet นะครับ ซึ่งเออผมก็กำหนดนี่ครับ อย่างเช่นเอ่อ channel สองนะครับให้เป็น crafter นะครับ และ channel สามให้เป็น output จริง ๆ เลยนะ channel สามจะเป็น output จริง ๆ ของทั้งระบบนะครับ กับ channel แปด นะครับสอง channel สามกับ channel แปด จะเป็นเอ่อ export เข้า Ender Chest โดยตรงนะครับ ซึ่งสังเกตได้จาก นี่ครับ เอ่อมัน import เนี่ยครับนี่หัวข้อ Ender Chest นะครับ ผมให้ import สองสอง channel นี้นะครับ เอ่อซึ่ง import เนี่ยครับผม import channel สามนะครับ เป็น output ผมให้ blacklist นะครับ ก็คือไม่ให้ piece ต่างๆนะครับ ที่ยังไม่ได้อัพอัดบล็อกอะห้ามผ่านนะครับ เป็นโหมด blacklist นะครับ ฉะนั้น ในใน channel ที่ สาม มันก็ทำการ export ทุกอย่างครับ ยกเว้นพวก piece ต่างๆนะครับ ส่วน channel แปด นะครับ ผมให้ทำการ export เอ่อไอเจ้าตัวนี้ครับ crafter สอง ตัวนี้นะครับ แล้วถามว่า อ้าว พี่ให้ไฟยังไงล่ะครับ ก็อันนี้เป็นคุณสมบัติของ เอ่อไอเจ้าตัว connector อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถ เอ่อ export ไฟแค่แค่จุดเดียว แต่กระจายได้ทุก channel เลยใช่ไหมทุก channel สามารถ เออแบบฉันสมมติ channel นี้ต้องการ เออสมมติ channel ของไอ้เจ้าตัวค่ะ เอ่อพวก ร่อนแร่ต่างๆต้องการเนี่ยมันก็สามารถ export พลังงานไปได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ ให้มัน craft นะครับ คือที่จริงไอ้เจ้าตัว crafter มันมีอยู่ทั้งหมดสาม tier ครับ อันนี้ tier สูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเป็น tier แบบอันเล็กๆ บางทีมันจะช่อง craft แบบน้อยนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือผมก็double click ที่นี่ครับ เอ่อช่องที่มันว่างๆนะครับ ผมก็ใส่อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บไปนะครับ ว่าอ่ะอะไรที่ยังที่ยังเออไม่ได้เอาเข้านะครับ แล้วกด apply นะครับ มันก็จะ craft เข้าอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือช่อง export ของมันนะครับ แล้วก็ปรับเป็น fast mode ด้วยนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะมาเยอะเกินแล้วมัน craft ช้านะครับ ซึ่ง เอ่อ ไอเข้าแต่ละช่องตรงเนี้ยมันก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะครับ นี่ เราสามารถกำหนดได้ตรงนี้ครับ เป็นช่องสองนี่ ผมให้ import เอ่อ เอาเป็นไอเจ้าตัว connect crafter ตัวเนี้ย ผมให้ import อะไรบ้างนี่ครับก็กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ ไอ crafter ตัวที่สองกำหนดไว้นะครับ ว่าจะให้ import อะไรบ้างนะครับ ก็คือ เอ่อ crafter แรกมันเต็มแล้วไง ผมก็เลยให้มีสอง crafter นะครับ ที่จริงอยากให้มีแค่ crafter เดียวอะแต่ว่ามันไม่พอจริงๆนะครับ ก็อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็จัดไปสอง crafter นะครับ ทุกอย่างก็จะ process แล้วก็เข้ามาอยู่ใน Ender Chest นะครับ เห็นไหมครับว่า mod xnet มันมีประโยชน์มากกว่า mod Ender ไอ โอ อีกนะครับ Ender ไอ โอ มันมันแบบถ้าถ้าถ้าจะทำแบบเนี้ยใน mod Ender ไอ โอ อ่ะผมพูดเลยว่าค่อนข้างยากนะครับแบบต่อท่อหลายท่อแล้วท่อก็มึนๆนะครับ แต่นี่เราแค่ config อยู่แค่ไอ้เจ้าตัว controller ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องไปนั่งโยงสายแบบไปตามสายนะครับ อันนี้ก็คือความสะดวกนะครับ โอเค เรามาดูที่ quest ต่อเขาให้ craft Luminous ไอ้ Luminous Crafting Table ครับ โอเค แล้วก็เปิด mod Astral Sorcery ครับ เป็น Luminous Crafting Table ครับ ก็ใช้ Smelty ครับ Smelty ก็คือจาก Marble นะครับ แล้วก็ตรงกลางวาง Coal ครับ ได้ Smelty นะครับ นี่ครับไปนะครับ เราได้ Luminous Crafting Table นะครับ แล้วเราก็เอามาแปะไว้นะครับ แล้วก็ดู quest สินี่เราได้เจ้าตัวนี้ครับ ก็คือเป็นพวก เอ่อ Rock Crystal นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ Use me to craft a light well นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ craft แค่ light well อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคือถ้าถ้าเป็นเอ่อ Astral Sorcery ปกตินะครับ เราจะต้องไปเอ่อค้นหาไอเทมตัวหนึ่งนะครับบล็อกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Rock Crystal Ore ครับ ซึ่งมันจะอยู่ใต้ดินนะครับก็ต้องไปหานะครับ โอเค แต่นี้ก็คือเขามีให้มา มีให้นะครับคือเอาไป craft light well นะครับ ซึ่ง light well craft ยังไงล่ะครับ light well เราก็มาดูสิ light well craft ใช้ runet นะครับ ใช้ chiseled แล้วก็ aquamarine นะครับ ซึ่งถามว่าไอ้เออเนี่ยมันมันมีวิธีการ craft นะ แต่ผมแนะนำไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ stone cutter ครับ แต่ใน mod pack นี้มันเปลี่ยนเป็น bench saw ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราขอเผา stone ไปสักนิดนึงนะครับ สักห้าร้อยสิบสองนะครับ เนี่ยระบบ craft มันก็ดีอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งแบบค่อยๆ เออเราสามารถสั่งมันไปได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งค่อยๆ craft นะครับโอเค แล้วก็ bench saw มาแปะไว้ข้างๆนะครับมันต้องการ runet สามนะครับ โอเค แล้วก็ runet สามนะครับ แล้วก็ chiseled สอง chiseled อยู่ใน chiseled นี่ chiseled สองนะครับ แล้วเราก็ craft กันเลยนะครับ วางไว้อยู่ในเจ้าตัว Luminous Crafting Table นะครับ แล้วเราก็ craft ไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Wand ครับ Resonating Wand นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็ตามนี้นะครับใช้ Ender Pearl ด้วย แล้วเราก็เอา Resonating Wand คลิกขวาปึ้งนะครับ มันก็จะเกิดแสงจันทร์ ขอพรจากดวงดาวนะครับ มาเป็น Light Well เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วอันนี้มันมีให้เคลมนี้ครับด้วยก็คือเป็น A Crystal for your Fortune นะครับ ก็คือ mod เนี่ยมันเกี่ยวกับพวกคริสตัลเอ่อพวก star ต่างๆครับดวงดาวต่างๆนะครับ ซึ่งไอไอเจ้าตัวเอ่อ Collector Crystal เนี่ยมันจะทำให้เอ่อมี light light power ครับ Starlight Power นะครับ โอเค เรามาดูกันต่อ มัน quest อยู่แค่เนี้ยนะครับ มันเป็นการให้เราเรียนรู้นะ แต่ผมก็รู้เบื้องลึกของมันเรียบร้อยครับ เพราะผมทำสปอตไลท์ไปแล้วประมาณสักสี่ episode นะครับ โอเค ก็เราจะมา craft อัปเกรดครับ อัปเกรดไอ้เจ้าตัวเอ่อ Luminous Crafting Table นะครับ คือตอนนี้มันจะ craft ได้แค่สามคูณสามเอ้ย ไม่ใช่สามคูณสามเออถูกแล้วสามคูณสามก็คือ เก้า ช่องนะครับ ซึ่งผมจะอัปเกรดเป็น Starlight Crafting Ultra นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Marble Pillar นะครับ Chiseled Marble Liquid Starlight นะครับต่างๆ อ่ะเดี๋ยวผมไป search ใน เจ อี ไอ แล้วกัน Just Enough Item นะครับ โอเคมันต้องใช้ Pillar สี่อ่ะเราก็ไป craft มา Pillar สี่นะครับ แล้วก็อะไรกัน Chiseled สอง คือธรรมดามันก็มีวิธีการ craft แต่ว่าผมใช้เป็น bench saw หรือ stone cutter ดีกว่านะครับ มันจะคือมันจะกำหนดได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ไอเทมอย่างเช่น Liquid Starlight นะครับ วิธีการ craft Liquid Starlight นะครับ ก็คือเอา Aquamarine นะครับ คลิกขวาที่ Light Well นะครับ มันก็จะเริ่ม process นะครับ shift ดูได้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Liquid Starlight นะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ ทีนี้มันอาจจะช้านะครับ เราสามารถ craft ไอเทมอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ก็คือ linking tool ครับ linking tool ก็อ่าไม่ได้ต้องไปเทียทับไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอกันนะครับ คือบาง mod pack มันก็ craft ได้เร็วนะครับ คือบาง mod pack ก็เปลี่ยนสูตรบ้างไหมอันนี้คือสูตรดั้งเดิมของมันเลยนะครับ แต่บาง mod pack ก็คือจะเปลี่ยนสูตรแบบสามารถใช้เอ่อ crafting table ปกติก็ได้นะครับ โอเค แต่ทีนี้ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องใช้เทคนิคตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่าพวก rock crystal ต่างๆนะซึ่งวิธีการ craft rock crystal นะเรามาดูสิ rock crystal มีวิธีการ craft ไหม มีครับนี่มันต้องใช้ aquamarine นะครับ liquid starlight arcane crystal นะครับ แล้วก็ glass lens นะครับ ซึ่งวิธีการ craft glass lens ก็คือ aquamarine นะครับ แล้วก็พวก lens ต่างๆนะครับ โอเค เราก็มาเตรียมไอเทมก่อนนะครับ มันต้องใช้ตามนี้นะครับ ก็คือ Emerald สี่ นะครับ Emerald สี่ แล้วก็มี Arcane Crystal นะครับ ของ Mod Forbidden เอ่อ and Arcane นะครับ Arcanos อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็มี glass pane glass pane นี่ glass pane นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ได้ liquid starlight เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เออมันใช้เยอะนิดนึงนะครับในช่วงแรกๆ เออ แล้วก็บอกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้วิธีการ craft block crystal ore นี่คือสำหรับ mod pack นั้นๆเท่านั้นนะครับ เอาจริงๆแบบออแบบ original จริงๆนะครับ ไม่มีวิธีการ craft นะครับ จะต้องหาเอาจากใต้ดิน แต่ทีนี้ก็คือเราอยู่ในโลกของ Sky Block มันจะมีอะไรให้เราสามารถขุดได้ล่ะครับ เขาก็เลยต้องบรรจงวิธีการ craft ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วเราก็ craft craft ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมากันที่ตอนกลางคืนละกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ราน process ของเจ้าตัว Starlight เอ้ย ไม่ได้ Starlight ต่างๆ เนี่ย มันจะต้องใช้พวกแสงแสงจันทร์นะครับ แต่ทีนี้ เอ่อ ผมก็ลืมไปว่าเราสามารถ craft แบบ pattern มันก่อนก็ได้นะครับ คือไอ้เจ้าตัว Starlight Crafting Ultra เนี่ย มันจะมีไอ้เจ้าตัวนี่ครับ เป็น multi block structure อยู่นะครับ ซึ่งระหว่างนี้เราสามารถ craft มันได้นะครับ ฟอร์มมันขึ้นมาได้ ซึ่งมันจะใช้อะไรบ้าง ใช้ Marble Ash ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหา chest สัก chest หนึ่งนะครับ แล้วมาฝากของกัน chest นะครับ เอามาฝากของ ระหว่างนี้เราก็จะทำการก่อสร้างเอ่อ multi block ของมันดีกว่านะครับ ระหว่างรอมันต้องใช้ marble เยอะนะครับ แล้วก็craft marble มา ตึงตึงตึงสาม stack ก็น่าจะพอ แล้วก็ Snoty Snoty ก็ใช้เยอะครับ Snoty แล้วก็craft Snoty มา ปัง ไม่พอ ปังยี่สิบหกไม่พอยี่สิบสี่พอนะครับ น่าจะพออยู่ โอเค แล้วเรามันต้องใช้ใช้ chiseled แปดนะครับ chiseled แปดนะครับ แล้วก็มี Marble Ash ยี่สิบแปด นะครับ ผมจะ craft ให้พอดีเลยนะครับ Marble Ash ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ Marble Brick ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Marble Brick ยี่สิบสี่ แล้วก็ Snoty ยี่สิบเอ็ด นะครับ Marble Pillar แปด เจ็ด นะครับ แปด เจ็ด Marble Pillar นะครับ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะหยิบไอเทมมาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่ง เออ เราจะได้คำนวณได้นะว่าเฮ้ยเราก่อสร้างถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะทำไว้อยู่ในสักหนึ่ง chunk chunk ตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อ elevator ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าผมแนะนำนะครับ อันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำเอ่อ เออเขาเรียกว่า multi block ของ Astral Sorcery เป็นลอยฟ้าครับ เพราะว่ามันแบบ เออมันจะได้ใกล้แสงจันทร์ด้วยนะครับผมจะ craft เอ่อไอเทมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า elevator นะครับ ครับมา เพื่อที่จะสามารถขึ้นไปได้นะครับ เรามา ดูสิเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วผมต้องต่อ ต่อบล็อกขึ้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ search นิดนึงนะครับ มันจะมีไอเทมไม่มีไหมมีไหมไอเทมสามารถวางลอยฟ้าได้ ไม่น่าจะมีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ เออมาใส่นี่บอก โอ้ยมันจะอะไรเกียดอะไรขนาดนี้นะครับ ขนาดต่อบล็อกเอากลางอากาศยังจะขี้เกียจนะครับ แล้วก็อ่ะ ต่อขึ้นไป ครับ อันนี้ mod pack นี้ไม่มี Angel Block นะครับ เพราะ Angel Block เออเป็นของ mod Extra Utility นะครับ โอเค แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปสักประมาณเท่าไหร่ดี คิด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 ก่อน เปิด jetpack นะครับ แล้วก็ต่อ เอ่อสักประมาณ ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ขึ้นไปสูงสูง โอเค ประมาณร้อยห้าสิบนี้นะครับลองบอกไว้ที่ร้อยห้าสิบแล้วข้างล่างก็ทุบออก ครับ หรือเจ็บหรือเจ็บมี jetpack ก็ดีอย่างเงี้ยมันสามารถบินได้ งัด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 โอ้เจ็บ โอเค เราขึ้นมาถึงพิกัดร้อย ห้าสิบเรียบร้อยนะครับ จะเริ่มก่อสร้างก็คือวาง marble สักนิดนึงนะเป็นฐานไม่ให้เราตกนะครับ แล้วก็ปักท็อตนิดนึงนะครับข้างล่างก็ปักท็อตด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็ต่อออกมานะครับหนึ่ง สอง ไปไหมอ่ะ ผมจะกำหนดให้เป็นฐานเนี่ยสามคูณสามนะครับ แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สาม อ่ะอีกสัก สองบล็อกนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ต่อเป็นขอบขอบเป็น marble brick ไอ้ marble ash นะครับ แล้วก็ marble brick สองชิ้นหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ snoty สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ marble brick หนึ่งไอ้ marble brick สองแล้วก็ marble ash หนึ่งนะครับอ่ะทำให้ดูอีกทีครับ มาตรงกลางของ snoty นะครับ หนึ่งนะครับ วางหนึ่งแล้วก็ marble brick สอง marble ash หนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามแล้วก็ เอ่อ marble brick สองนะครับ แล้ว marble ash หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำ เดี๋ยวเรามีนี่เรามี magnet นะครับคราฟมาได้ แต่เทมไม่ตกโลกนะครับ วาง brick ปิดนะครับ ปิดให้เรียบร้อย ปิดแต่ทีนี้ก็คือขอบไม่ต้องปิดนะครับ ขอบเดี๋ยวจะใช้อีกบล็อกหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ ash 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 นะครับ ส่วนตรงขอบเราให้วางเป็น chiseled นะครับ แล้วก็ ash ปิด เอา ash เป็นตัวปิดขอบนะครับ เอ่อ ตรงหัวมุมสี่มุมนะครับ ให้เราวางเป็น chiseled นะครับ ash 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 นะครับ ash ash chiseled นะครับ ก่อไม่ยากครับ multi block นี้ ตึ๊ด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 อ้าว เราเปิดยัง เปิดแล้ว โอเค อันนี้ผมใช้เป็น Advanced Magnet นะครับ ก็คือมันสามารถแบบ config ได้ว่าแบบจะให้ดูดอะไรนะครับ ดูด experience ก็ได้นะครับ และที่เหลือนะครับ เราก็ใส่เป็น marble Snooty marble ครับ ที่เป็น marble สีดำนะครับ แล้วผมย้ำนิดนึงนะครับ คือถ้าสมมติเขาบอกให้เป็น Snooty ปกติ ก็ใช้ Snooty ปกตินะครับ ไม่ต้องมา แบบเอออย่างเช่น Snooty marble มันจะมีพวกลายต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบ เป็น Snooty brick แบบ brick อย่างนี้ก็มีแบบสีดำอะไรเงี้ยก็มีก็ เขาบอกให้ใช้เป็นเอ่อ Snooty ปกติก็ Snooty ปกตินะครับ ไม่งั้น structure จะฟอร์มไม่ขึ้นนะครับ ตรงขอบนะครับ แล้วก็ตรงมุมเนี่ย ตรงมุมของที่เราวาง chiseled ไปนะครับ แล้วก็วาง marble brick ไอ้ marble pillar สองนะครับ แล้วก็ข้างบน top ด้วย chiseled เอ่อ chiseled หนึ่งนะครับนี่แล้วข้างบนเราก็ปักท็อตนิดนึง ข้างบนปักท็อตได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ว จะมืดแล้วนะครับ นี่ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ดีจริง นี่เราก็เก็บแคคตัสออกไปเฮ้ยเรามาดูซิว่าเอ่อ Liquid Starlight เราเป็นไงบ้างนะครับ นี่พอการเวลาผ่านไปนะครับ เออไอ้เจ้าตัว aquamarine ที่เราแปะไว้มันก็จะหายไปนะครับ นี่เราตักขึ้นมาสองถัง ถังเดียวได้แค่ถังเดียว โอเค เราก็คลิกขวาเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค เราต้อง เอ่อคิดก่อนว่าจะยังไงดี อ๋อเราจะต้องทำไอ้ตัวนี้ต่อ ก็คือที่ว่าเราจะอัปเกรดไอ้เจ้าตัว Starlight เป็น Luminous Crafting Table เป็น Starlight Crafting Ultra ดีไหม หรือว่าเราจะทำ Rock Crystal แต่ที่จริงเราก็ต้องทำ Rock Crystal Ore ก่อนนะครับ ก็คือจะต้องมี Liquid Starlight อยู่นะครับ เดี๋ยวนะเราค่อยมา Automation ไอ้เจ้าตัว Liquid Starlight นะครับ เพราะว่าแน่นอนผมมั่นใจว่าจะต้องใช้เยอะแน่นอนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เรามาดูฟาร์มสิฟาร์ม monster เรา เปิด อี เอ็กซ์ พี ให้ไหลนะครับ ระหว่างเก็บของ ก็คือผมจะไม่ให้มันแบบเออเก็บของใน drawer เพราะ gunpowder glowstone นะครับ inferium stick นะครับ แล้วก็ redstone ต่างๆ ผมจะให้เอาไปเก็บในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โอ้นี่ก็ นี่คือเลเวลผมเยอะมากๆเลยนะเนี่ย แต่ยังไม่ได้จัดการเลเวลที่ดีกว่านี้นะครับ โอเค ไปเก็บ crossbow นี่ครับที่ผมหยิบมาก็คือผมจะเอามาเข้าไอ้เจ้าตัวเอ่อ smeltery นะครับเพื่อหลอมออกมาเป็น iron นะครับ โอเค เรามาดูซิว่าได้ดัง อ่าได้แล้วนะครับ แล้วเราก็มา craft กันเลยดีกว่าเอ้ยเราลืมเลย ลืม glass นะครับ glass lens เก็บไปทำมาให้หมด นะครับวิธีการ craft glass lens ก็คือเอา glass lens ไว้ตรงกลางนะครับ เอา aquamarine นะครับสี่ทิศ นะครับ แล้วก็ใช้ resonating wand คลิกขวาครับ ตึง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  นะครับขอพรจากดวงดาวดวงจันทร์นะครับ นี่โห craft มาเยอะเลยสิบสองชิ้น อ่าไม่เป็นไร นี่แล้วเราก็ craft block crystal หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เป็นสูตรของ ATM หก Sky เท่านั้นนะครับ โอเค แล้วเราก็หยิบบล็อกคริสตัลนะครับแล้วแปะลงพื้นนะครับ แล้วก็ใช้ pickaxe ขุดมันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้พวก เอ่อ rock crystal ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการอัปเกรดนะครับ จาก Luminous Crafting Table นะครับ เป็น Starlight Crafting Ultra นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Liquid Starlight Bucket นะครับ ซึ่งตอนนี้มันได้ถึง เฮ้ย จะเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย Liquid Starlight เก็บไผ่รอแล้วกัน นี่รอ รออัปเกรดอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเคเราก็มา craft ไอเทมที่มีชื่อว่า Starlight Crafting Ultra นะครับ แสงจันทร์ไม่พอ เราต้องขึ้นไปนะครับ คือบางทีเราต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าแสงจันทร์พอไหมอย่างเช่นอ่ะผมเอามาไว้ตรงนี้ นี่ครับ สังเกตถ้าถ้าซูมดีเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนแบบเออแสงสีน้ำเงินที่มากกว่าบางจางๆเนี่ย คือ เอ่อ Starlight Power เรามีอยู่แค่นี้ แต่มันจำเป็นต้องใช้ถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่สามารถ craft ได้นะครับ ก็คือไอเทมไม่มีนะครับทำให้เราจะต้องขึ้นไปสูงๆนะครับ ถึง เอ่อจะสามารถ craft ได้นะครับ นี่เราขึ้นมาแม่โหเกือบโหเต็มเลยอ่ะเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ เออ Starlight นิดเดียวเนี่ยจะเต็มไหมเนี่ยแต่ยังไม่เต็มนะครับ พอผมขึ้นมาข้างบนนี้เต็มเปี่ยมเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถ อัปเกรดได้นะครับ แต่ผมจะมาอัปเกรดตรงที่ผมวางนะครับ ก็คือวิธีการวางวางไว้ตรงกลางนะครับ พออัปเกรดเสร็จปุ๊บมันก็จะ ฟอร์มขึ้นมาเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทุบหลายรอบนะครับ มาบริกไอมาเฟอร์ฟิลล่าเราลืมเก็บนะครับ โอเคแล้วก็ ตาไปนะครับ แล้วก็ใช้ Resonating Wand คลิกขวา นี่มันก็จะทำการเหมือนแบบคล้ายๆกับทำลายโต๊ะครับ อัปเกรดโต๊ะ พออัปเกรดเสร็จปุ๊บเราก็จะ learn กับ attunement นะครับ Series attunement นะครับ ซึ่งถ้าสมมติ multi block structure เราฟอร์มไม่เสร็จนะครับผมจะบอกให้ดู มันมันจะเป็นสีแดง นี่คือ multi block ยังฟอร์มไม่เสร็จ อาจจะมีบางจุดที่เรา ตกหล่นไปหรือทำผิดไปนะครับ เราก็ไปแก้ พอแก้เสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสีนี่ครับ ก็คือสี Liquid Starlight นะครับ โอเค นะครับ นี่ เอ้า นี่คือ Starlight เราไม่เสียไปเหรอ เออ ก็ดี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  นะครับ เดี๋ยวใน episode หน้าเรามาต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดไปปิดฉากข้างบน Astral Sorcery ข้างบนดีกว่านะครับ สวยๆนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับ ATM หก Sky นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ฮู้